โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณผมเออเฟลตอนนี้คุณอยู่ผม asia ในรายการ asia Gaming Review กับเกมมาลาเรียทุย Terraria นะครับผม <coughs> เออก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ เอออยากจะบอกว่า เริ่มใหม่ครับ <laughs> สร้างตัวใหม่เลยครับพี่น้องครับ ตัวเท่ๆของผมหายหมดแล้วครับ New World ครับ โลกที่สร้างไว้ครับ เซ็งห่านครับเซ็งห่านมากเดี๋ยวดูไอ้นี่แป๊บนึง โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว Open File เกี่ยวไหมเนี่ย คนเขาจะมาอัดเกมมันเล่นอะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้าง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้างแป๊บแป๊บรอแป๊บ เฮ้ยแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เฮ้ย ได้ไม่ได้ไอ้มาผมมาถึงผมก็ได้ spear ครับ หอกหักครับ มาจะไฟกับหอกหักครับ ตัวโม่ตัวโม่มาเลย นี่นี่นี่เลือดเหลือสิบหก เลือดเหลือสิบหก เฮ้ยมาเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวหอกหักแน่ เปลี่ยนแบบก่อนเฮ้ยโอ้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหืมอ่านจะตึง มาเดมนิกอ๋อเอ้ยเดมนิกเอ้ยเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เราที่จะตายนะเฮ้ย หรือจะไฟ มา come here ดิ come here ดิ come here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  เข้ามา เลือดทำไมไม่ regen ให้เร็วๆเลือด regen หน่อยดิเลือด regen เอ้ยยายซอมบี้มาซอมบี้มานี่ร้องเลยนะ ซอมบี้มานี่ร้องเลยนะซอมบี้มานี่ร้องเลยนะโอ้โอ้ยโอ้ยสิบสิบเป่งละ สิบเป่งละสิบเป่งละสิบเป่งละปิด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 โลบ้านก่อนอืม เดี๋ยวก็รอให้มันเช้า ก่อนเออครับปรับปรับหน้าดินครับเขาเรียกว่าปรับหน้าดิน นะโอ้ย เมาส์เป็นไรเนี่ยเฮ้ย สำหรับซีรีส์เธอเนี่ยผมเริ่มแมวใหม่เอ้ย เอามา ถึงไหมวะช่างมันเถอะ ซีรีส์เธอเรียนผมต้องมาเริ่มใหม่เลยนะครับผม ทำใจแป๊บ เซ็ง ผมก็ไม่ได้ติดตาม Terraria เลย มัวแต่ไปเล่นแต่ไมน์คราฟภาคเมาภาคใหม่อยู่นะ ฮะ ดาด้านวอชอย่าบอกนะว่า เอ็น พี ซี มันต้องคีย์อยู่ละช่างมันเถอะมันก็มาใหม่เองอะ วางข้างนอกโอเคเพิ่มความสดใสให้ชีวิต มาเฮอหาเฮอหาอยู่บนหัวนะเฮ้ย ตับตับตับ ตับ วางกล่องครับวางกล่องชั้นแรกผมจะเอาเป็นวางกล่องนะจะไม่ให้พวก เอ็น พี ซี มายุ่งเลย เพราะฉะนั้น ของในตัวผมตอนนี้มีอะไรบ้างวะ เอ่อ Climbing Potion อะไรวะใช้อะไรก็ไม่รู้ช่างหัวมันเถอะ มันก็ Shuriken Lesser Healing Potion Go Stick ผมเล่นในโทรศัพท์ผมยังจะมีดีกว่านี้อีกนะ อนาถแท้กาแฟไทย นี่ครับโอ้โหกด อี เอส ซี สามารถเดินได้แล้ว กำมันก็เดินได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอแต่ครั้งที่ผมเล่นล่าสุดเนี่ย มันไม่สามารถเดินได้เอาแทงจากตรงนี้ไม่ได้แล้วโอ้ แล้วไม้อนาถมาครับไม้แปรรูปแล้วใช้เอ่อขวานขุดไม่ได้ครับต้องใช้ pickaxe ครับไม่เข้าใจชีวิตครับทำเพื่ออะไรครับ ทำเพื่อใครทำทำไมและทำทำไมโอ้งงแป๊บ มาเจอหอกหักของข้าเจ้าไม่มีทางรอดไปได้หรอกหอกหักหอกหักหักหอกหักหอก โอ้ย เอ่อทำวอลเปเปอร์แป๊บเขาเรียก ไม่ทำไม่ได้เนี่ย โต๊ะครับ โต๊ะขาโต๊ะขาอยู่ไหนคะเอาเจอแล้วค่ะถุย โอเคครับ ดูไหมครับเกม Minecraft เนี่ยผู้ชายเล่นได้นะครับผมแต่ผู้หญิงเล่นไม่ได้มันคือ Minecraft ครับไม่ใช่ Minecraft แต่ Terraria เนี่ยส่วนมากเขาจะใช้เรียกผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็เลยเล่นได้แต่ผู้ชายเล่นไม่ได้เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะครับดู ตอนนี้ที่กำลังดังตอนนี้ก็คือเอ่อ นัชชานะคะ <laughs> โคตรฮาเลย เพื่อนผมมันเอามาล้อเล่นกันดูผ่านนัชชานะคะเอ่อ Terraria เธอดูอีกครั้งนะคะ Terraria หาหาแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาไว้ในนี้ เอาไว้ในนี้นี่ครับโอ้สิ่งที่สำคัญนะครับดอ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 ประตูนะครับผม เอ้ยก็ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มต้นเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วตอนนี้ลืมแล้ว อ๋อกด คลิก ขวาจ้าเออซ้ายเอามาทีละอันนะครับผมแต่ถ้ากดคลิกขวานี่มันจะรัวให้เลยบู๊ดโอเคอย่างนี้เอ้าซอมบี้เป็นไรวะ อย่างนี้นะครับผม กด อี เอส ซี เพื่อ inventory นะครับผม หรือกด I ก็ได้นะเอ้ย I ปะวะไม่ใช่นี่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่กด C C A S C อย่างเดียวนะครับผม นะครับของกด E S C ครับจะใส่ชุดใส่เกราะใส่บ้าใส่บอแล้วก็ E S C เหมือนกันครับ E S C ทำ E S C ของโลกครับตอนนี้ <laughs> ใน Terraria E S C ของโลกไม่มี E S C ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยไฟเหรอเปล่าไฟเปล่าไม่เอา ไอ้นี่ครับเอ่อ wood wall นี่ก็จะแบบแปะพื้นหลังของบ้านนะครับ wood wall พื้นหลังของบ้าน นะแล้วก็จะมาแปะพื้นหลังของบ้านกันเลยถ้าอยากจะให้ เอ็น พี ซี มาอยู่นี่ก็ต้องใช้ wood wall แปะนะครับผมแล้วก็วางโต๊ะเก้าอี้ว่าก็ว่าไปนะครับผม อันนะอาจจะได้ยินเสียง หายใจของผมนะครับผมมาไมค์มันไม่ได้เก็บเสียงพวกนี้นะครับผมแล้วผมก็เอาไมค์ติดปากด้วยเดี๋ยวออกก่อน โอเค ประมาณนี้น่าจะได้มั้งไม่รู้สิ เดี๋ยวไปปรับเสียงใน Camtasia Studio เอาละ แล้วคุณจะเห็นว่ามันจะมีไม้เหลื่อมล้ำออกมาตรงนี้หน่อยใช่ไหมครับ กด เอ ซี เข้าไปที่โต๊ะครับต้องอยู่ใกล้ๆครับ ถ้าอยู่ไกลๆของมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับผมเนี่ย ของก็เหลือแค่เนี้ย แต่ถ้าคุณเข้าไปใกล้ๆมันก็จะมีของเพิ่มมา ปึ๊บ นี่ครับ นี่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 อย่างนี้นะครับผม อ่า เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ นะครับ ทำชุดเกราะจากเอ่อไม้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็อะไรวะ เอ่อไม้นี่เหรอ Laurel wood เนี่ยนะ ลงไปเลยครับ นี่ครับชุดเกราะไม้ครับผมแต่ผมว่าผมไม่ใช้นะชุดเกราะไม้ อันนี้ก็เอ้ย ไอ้ laurel wood เอ้ยเออ laurel wood นี่มันทำได้สวยเนาะ มันทำแบบว่าอุปกรณ์ได้สวยดีอะสวยกว่า wood ธรรมดา เอออันนี้อะไร copper เหรออ๋อเอามาทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า อ่าฮะเอ้ยไม่ใช่ต้องเอาไอ้นี่มาโอเคถูกแล้วถูกแล้ว สามารถเอา copper แลกเป็น silver เอา silver แลกเป็น copper ได้นะครับผมแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ แต่ผมว่าชอบผมชอบ laurel โล laurel wood นะอือฮะ ต่อไปครับ อ่ะโหลืมไปเนี่ยพูดซะยาว laurel wood เลย นี่ครับ ไออันนี้คืออะไรวะไม่ได้นานอะไร hotbar unlock ไม่รู้สิ ล็อก inventory นี้ไว้เหรอหรือว่าไง ไม่รู้อะช่างมันเถอะ อ่าฮะถ้าเราจะเอ่อก็บอกกันต่อหืม wood fishing ฮะอย่าบอกนะว่าที่ตกปลาว้าวที่ตกปลาเฮเลียด้วยนะโอ้ไม่เหมือนไมน์คราฟเลยสักนิด กำ ลืมบอกเอาแล้วครับอุปกรณ์ไงวะเนี่ย อุปกรณ์ครับยังไงอะ ลืมไปลืมอุปกรณ์ครับไงวะ ลืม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 อุปกรณ์อยู่ไหนวะอ๋ออุปกรณ์อยู่นี่ครับอยู่ล่างสุดเลยนี่ นี่ครับ hammer ครับ hammer hammer ใช้แบบขุดพวกเอ่อ นี่ไอพวกที่เหลื่อมล้ำออกมาวอลเปเปอร์ที่เหลื่อมล้ำออกมานะ โอ้ยใช้ใช้เมาส์เลื่อนใน Terraria แล้วแม่งเซ็งอะ ครับขุดอย่างนี้อ่าได้แล้วโอ้โหสวยงามอารามแท้กาแฟไทยถุยไม่เกี่ยว ตรงนี้ครับปึ๊บแปะไว้แต่ว่าถ้าถามว่าจะให้ เอ็น พี ซี มาอยู่ยังไงเหรอ ครับ ขุดก่อน เตี้ยไปปะวะไม่เตี้ยหรอก ก็คุณก็ต้องชั้นแรกผมแนะนำว่าไม่ให้อยากให้ เอ็น พี ซี อยู่ไงเอาไว้เป็นบ้านของเราดีกว่าชั้นแรกนะ สร้างบ้านไปเลยตามขนาดให้ต้องการนะครับผมผมต้องการขนาดเท่านี้ผมก็สร้างเท่านี้ครับ เอ่อตัวละคร N ตัวละครของเราใน Terraria นี่ก็จะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ แบบว่ามีตัวความสูงประมาณสามบล็อกนะครับผมถ้าคน วางสองบล็อกคุณก็จะไม่สามารถออกจากบ้านได้นะ เฮ้ยไอ้เกลียดเมาส์เลยนะเอ้ย โอเค แปะไปปุ๊บโอเคนี่ครับประตูสามบล็อก เออแล้วก็ขุดไปสามบล็อกครับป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 ับอย่าเพิ่งมาคนเขากำลังสอนการทำงานอยู่โอ้ยนี่นี่ถ้าคุณจะเปิดคุณก็เปิดอย่างนี้ กดคลิกกดคลิกขวานะครับผม เลย โอ้คนกำลังสอนอยู่ไอ้นี่เอาขึ้นไปชั้นบนอีกไอ้เป็ดไอ้เป็ดลงมาเป็ดเป็ดเปิดจะไฟแล้วเป็ด นะครับผมนี่ครับเปิดปิดเปิดปิด เปิดเปิดดิเปิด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 อ้าว เปิดไม่ได้ด้วยเอาเอากำเอาเอาเวน เอากำ เปิดไงเปิดไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ โอ้ย เซ็งทำไมเปิดไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเคลียร์ไปก่อน เปิดไม่ได้อะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามีไฟอยู่ตรงนี้แล้วเปิดไม่ได้วะเดี๋ยวเราก่อน อ๋อใช่ครับโอ้โห มีห้ามมีอะไรวางอยู่ใกล้ๆขอบที่มันจะแบบเป็นตัววางเลยนะครับผมไม่งั้นคุณก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้นะ ปึ๊บ วันนี้เราก็จะมาแบบ บอกว่าการทำให้ เอ็น พี ซี มาอยู่บ้านทำยังไงนะครับผมแล้วเราก็จะพอกันเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำดินแดนอีกนี่ แหม ไม่มีมารยาทซะเลยนะเหลื่อมล้ำดินแดนชาวบ้านเขาเนี่ย แหม จริงๆคุณจะสร้างไม่ตึกสูงๆประมาณพันล้านชั้นของคุณเลยก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่เลย ส่วนตรงนี้ที่ผมเป็นไว้ก็คือจะเอามาเป็นแพลตฟอร์มนะครับผมสามารถกระโดดได้นะ นี่ครับ Level Hammer โอเค อ่าฮะแพลตฟอร์มทำแพลตฟอร์ม ทำแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเอออุปกรณ์ของเราที่ต้องใช้ในการเชิญ เอ็น พี ซี มาอยู่บ้านก็ มีนี่ครับ เอ่อ wood wood wooden table แล้วก็ wooden chair นะครับผมแล้วคุณก็ต้องถ้าคุณอยากประหยัดเนื้อที่คุณก็ craft ประตูมาครับ นี่นี่ใช่ไหมโอเคมา เอามาหมดนี่แพลตฟอร์มนี่ครับแพลตฟอร์มครับคุณก็ craft มาสักสี่สี่อันก็ได้แล้วแต่เลย คุณก็มาวางไว้ตรงนี้ครับ เกียดเมาส์ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมอ่าคุณก็จะสามารถกระโดดขึ้นมาได้แล้วก็ลงได้อย่างนี้นะโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณน่าผมแนะนำให้คุณทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวออกมาออกไป เอามา ไม่หมดเอามาไม่หมดโอเค นี่ครับแล้วแบ่งแล้วแบ่งห้อง เอ็น พี ซี เป็นสองห้องนะห้องนี้ห้องนี้นะครับมันจะได้ประหยัดเนื้อที่บ้านคุณด้วยนะ เอ็น พี ซี เราตายแล้วหนึ่งครับก็ช่างหัวมันครับ <laughs> มันจะตายก็เรื่องของมันครับมันอยากเซ่อซ่าทะเลอะทะล่าเอง อ่าฮะแค่นี้ก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับบ้าน เอ็น พี ซี นะครับผม เดี๋ยว เอ็น พี ซี ทำไมไม่มีใครมาอยู่บ้านนี้เลย เอ็น พี ซี เพิ่งตายไปเมื่อกี้นี่หว่าใช่ลืม ก็รอให้มันมานะครับผมเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ครับไม่ต้องห่วง นะงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปตกปลาแป๊บ เฮ้ยโอ้ ตกปลาคือชีวิต ตกปลาคือชีวิตไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยจบโจโจ ตกสลามไม่ได้ด้วย มาครับเราจะฆ่าสลามตัวนี้เสร็จแล้วก็จบคลิปครับสลามน้อยกลอยจะโอ้โหสลามโดนฟันลุดาเฮ้ยฟันลุดา โอเคครับฟันลุดางั้นคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย